หลายคนครับที่ต้องฟอกไตทั้งๆที่อายุยังน้อยครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีประวัติความดันสูงมีประวัติเบาหวานแนะนำให้ตรวจค่าการทำงานของไตสม่ำเสมอนะครับสวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง โรคไตนะครับ อาหารสามชนิดที่อาจจะทำให้ท่านต้องฟอกไตตลอดชีวิตครับ ถ้าท่านไม่รู้จักควบคุมอาหารสามชนิดหรือสามกลุ่มนี้หรือกินผิดกินผิดวิธีกินมากไปกินน้อยไปนะครับอาจจะทำให้ท่าน โดนฟอกไตได้ครับผมจะเน้นไปที่ผู้ป่วยที่มีเขาเรียกว่าภาวะไตวายเรื้อรังแล้วนะครับซึ่งภาวะไตวายเรื้อรังเนี่ยจะมีอยู่ห้าขั้น ใหญ่ๆนะครับขั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับมีห้าขั้น แล้วก็น่าตกใจจริงๆนะครับในประชากรไทยประมาณเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยนะครับ เป็นไตวายเรื้อรังขั้นที่สามนะครับ ขั้นที่สามขึ้นไปนะครับมีทั้งสิ้น ชัดๆนะครับสิบล้านคนแล้วท่านอาจจะเป็นคนหนึ่งในนั้นแล้วไม่ได้ตรวจนะครับขออนุญาตนะครับถ้าท่านเริ่มมีอายุเกินสามสิบห้าปีขึ้นไปแนะนำให้ไปตรวจ check up ดูหลายๆอย่างนะครับว่าเฮ้ยเรามีโอกาสที่เป็นโรคไตหรือเปล่าบางทีมันซ่อนอยู่ครับบางทีท่านเป็น ความดันสูงบ้างเป็นเบาหวานบ้างแต่ว่าไม่เคยไปตรวจเลือดเลยปล่อยเอาไว้หลายคนครับที่ต้องฟอกไตทั้งๆที่อายุยังน้อยครับสามสิบ ยี่สิบมีครับเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีประวัติความดันสูงมีประวัติเบาหวานแนะนำให้ตรวจค่าการทำงานของไตสม่ำเสมอนะครับแล้วท่านจะรอดพ้นจากการฟอกไตไปได้อย่างสวยงามครับคราวนี้เรามาดูการรอดพ้นโดยการรู้จักอาหารสามกลุ่มนี้กันนะครับก็สำหรับอาหารสามกลุ่มที่อาจจะทำให้ท่านต้องฟอกไตได้โดยไม่รู้ตัวนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่ใน ไตวายเรื้อรังระยะ สี่ถึงห้า นะครับสามกลุ่มนะครับขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งคือกลุ่มน้ำดื่มที่จะต้อง ไม่เกินวันละห้าร้อยซีซีต่อวันบวกกับปริมาณที่ท่านปัสสาวะอันที่สองนะครับอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงหรือผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงก็ไม่แนะนำโดยเฉพาะผักสีเขียวเข้มมากๆหรือว่า ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงมากๆเช่นทุเรียนกล้วยส้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอ่าอ่ะ มันก็จะมีอีกหลายอาหารน่ะที่มีโพแทสเซียมต่ำซึ่งกดได้ดูใน Google ได้เลยนะครับกดไปเลยว่าอาหารโพแทสเซียมต่ำอาหารโพแทสเซียมสูงเขียนภาษาไทยเลยนะครับก็จะพบเจอนะครับท่านก็ list เอาไว้ว่าท่านกินอะไรได้กินอะไรไม่ได้มันมีเยอะมากอ่ะพูดไม่หมดนะครับ อันที่สามก็คือกลุ่มโปรตีนนะครับก็ต้องกินให้พอเหมาะพอดีนะครับก็อย่างที่บอกคือมื้อหนึ่งก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับสำหรับท่านไตระยะ สี่ถึงห้า นะครับก็กินได้ประมาณเท่านั้นเองแล้วก็แนะนำเนื้อสัตว์ มากกว่าธัญพืชนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีทุกๆคนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ